อากาศกำลังเย็นๆ สบายๆ ชิลๆกินขนม
และร้านที่เราพูดถึงอยู่ข้างหน้าเรานี้เอง
สงสัยเราต้องเปิด Google Map แป๊บ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะขึ้นรถจากชิบูย่าด้วยโตเกียวเมโทร สายกินซ่าไป Ningyocho กัน จะเป็นไง ตามกันมาเลย
เริ่มต้นจากสถานีชิบูย่า สายสีส้มกินซ่าไลน์เปลี่ยนเส้นทางที่อาคาซากะมิสึเกะ สายสีแดงมารุโนะอุจิ มาถึงกินซ่าเปลี่ยนเส้นทางอีกครั้งสายสีเทาฮิบิยะไลน์มาลงที่ Ningyocho
จ้ะเรื่องมันมีอยู่ว่าเราอะเปลี่ยนมาใช้ไอ้อะไรอะขึ้นไอ้สายฮันโซมอนมาลงที่จำชื่อสถานีไม่ได้ มาลงที่เนี่ยนะ แล้วก็จะไปสถานีปลายทางนึกชื่อสถานีก่อนนะ เราอยู่อาโอยาม่าอิโจเมะนะคะ รถมาแล้ว เดี๋ยวเรานะจะนั่งรถไฟสายนี้ไปลงที่
เรามาเปลี่ยนเส้นทางกันนั่งจากชิบูย่าสายสีส้มกินซ่าไลน์ มาเปลี่ยนเส้นทางที่อาโอยาม่าอิโจเมะม่วงฮันโซมงไลน์ไปลงที่ซุยเต็งกุไมเอะ เราสามารถนั่งสายสีม่วงฮันโซมงไลน์จากชิบูย่าได้นะ
ให้เรามาลงที่สถานี ซุยเต็งกุมาเอะ station นะครับ ทางออกที่ 8 นะทุกคน แล้วเดินไป ที่ Ningyocho กัน เราไม่ไกลจากที่นี่หรอก แถวนี้ก็จะเป็นสถานที่ขายของเยอะแยะช้อปปิ้ง
ย่าน Ningyocho นะคะสมัยก่อนจะมีโรงละครเยอะ โดยเฉพาะโรงละครตุ๊กตา ที่นี่เลยมีช่างทำตุ๊กตาอาศัยกันอยู่มาก
แล้ว เราจะพาไปหอนาฬิกา จะมีอยู่2ที่ ตามมาเลย อากาศกำลังเย็นๆ สบายๆ ชิลๆ ทุกคนสามารถมาออกที่สถานี Ningyocho
โดยวิธีการเดินทางอันแรกที่เราได้แนะนำไป สถานีนี้จะอยู่ระหว่างเทงกุมาเอะกับ ตรอกอามาซาเกะโยโกโจ สามารถเช็คการเดินทางผ่านเว็บโตเกียวเมโทรได้เลยจ้า
และนี่ก็เป็นหอนาฬิกาที่ เราบอกมาเมื่อกี้นะคะ
หอนาฬิกานักดับเพลิง สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับนักดับเพลิงประจำเมือง Ningyocho ในยุคสมัยเอโดะ
จะมีตุ๊กตาไม้อยู่รอบๆนี้ ซึ่งเป็นฝีมือของช่างที่นี่นะครับ หมุนแล้ว เรามาทันเวลาหมุนพอดี ชนรถเขาอีก
ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม ตุ๊กตาเหล่านี้จะทำการแสดงหมุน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 ทุกชั่วโมง ชั่วโมงละ 2 นาทีนะครับ
หมุนแล้ว ก็จะมีเสียงเพลงเบาๆ ตอนนี้ยังหมุนอยู่นะทุกคน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกิน <laughs> เหมือนเดิมจ้ะเหมือนเดิมตามรอยซีรีส์เหมือนเดิม ไปกินขนม เดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะ ซึ่งเมื่อกี้ทางออกของสถานีเมื่อกี้ใช่ปะ ออกมาแป๊บหนึ่งก็ถึงร้านละ ร้านจะอยู่ทางออกที่ 8 แล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือจะพาทุกคนไปแล้วทุกคนคงจะรู้แหละว่าเรื่องอะไร ถ้าเกิดคนที่ดูนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก็ มาดูเรากินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปลองติดตามเรื่องนี้เอานะจ๊ะ
และร้านที่เราพูดถึงอยู่ข้างหน้าเรานี้เอง นะครับ ชื่ออันมิซึนะครับ ชื่อร้านว่า ฮัตสึเนะ นะครับ แล้วก็นี่คือหน้าร้านของเขานะครับ ข้างนอกนะครับก็จะมี ตู้โชว์นะครับ เป็น ขนม ของร้านนะครับ ซึ่งมีโอ้หลากหลายมากเลยนะ ใครที่มาก็ ลองมากันนะครับ เดี๋ยวสักพักอ่ะ เราจะเข้าไปในร้าน แต่ใครที่ไม่อยากกินในร้านข้างนอกก็มีเทคเอาท์ด้วยนะ
วันนี้เรามากินข้างในร้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูของร้านนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แต่เดี๋ยวจะบอกเขาละกันว่าเราจะกินแบบไหน ที่เราจะกินก็มีนี่ อันนี้กับอันนี้กำลังคิดอยู่ว่าไหนดีนะ เมื่อกี้เราได้สั่ง ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ อันมิสึไปโดยที่ป้าเขาบอกว่าจะมีซอสอยู่2ซอสก็คือ ซอส ใสกับซอส สีน้ำตาลน้ำตาลใสแดงเนาะเราก็เลยถามว่าที่แนะนำคืออะไรป้าเขาบอกว่า เป็น น้ำตาลใสแดงเนาะน้ำตาลซึ่งมาจากโอกินาวานั่นเองแล้วก็ทำเป็นซอสมาแล้วทุกคน อาริกาโตโกไซมัส ตรงนี้นี่เองนะครับ
และนี่ก็คือขนมอันมิสึ นิยมทานในช่วงฤดูร้อน แต่ละว่าทานเมื่อไหร่ก็ได้แหละ เพราะมันของอร่อย เรามาพูดถึงส่วนประกอบของขนมอันนี้กันเลยแรกนะครับก็คือชิราทามะนะครับทำมาจากข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารนำมาแช่น้ำแล้วบดแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ร่อนแป้ง ตัวนี้นะครับไม่ใช่โมจินะครับ เพราะว่าโมจิก็คือการเอาข้าวเหนียวที่สุกแล้วมาตำคนละวิธีการทำกันเลยนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็นซูบุอันนะครับ ถั่วแดงบดหยาบ และที่เห็นสีเขียวๆกับสีชมพูนั้นก็คือกิวหินั่นเอง เป็นโมจิ ที่ใส่ดอกซากุระจะเป็นสีชมพู ถ้าใส่ชาเขียวก็จะเป็นสีเขียวนั่นเอง แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยผลไม้นะคะ ที่อาจจะมีไอศครีมอยู่ด้วย นี่คือส่วนของด้านบนนะครับ ส่วนของด้านล่างเนี่ย รอสักครู่และจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะจ๊ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ จะกินแล้วนะ
ทาราคิมา
ก่อนจะมากินขนมหวาน เราก็มาล้างปากล้างคอกันด้วยชาร้อนๆ
มาชิมกันแล้วนะทุกคน อย่างแรกที่จะชิมคือ ชิโรทามะ มันจะมีความหนึบหนึบ เย็นเย็น อร่อยดี
Okay.
อันนี้จะเป็นถั่วแดงกวน ถึงลมมิด ต่อไปเราจะมาชิมคิวฮิกันนะ คือตัวนี้คิวฮิสีชมพู มีความเหนียวเหนียวบอกข้างล่างสุดเนี่ย มันจะมีเม็ดถั่วอยู่ข้างใน
ซึ่งไม่ใช่ซึบุอันนะ
แต่มันจะเป็นแบบ ไปถั่วแดงแหละแล้วก็มาตรง ซึ่งจะแข็งกว่าข้างตัวข้างบนความหวานแบบหวานแหลมกว่า ต่อมา คันเต็งนะครับ
จากสาหร่ายทะเล แคลอรี่ต่ำ ไฟเบอร์สูง
ตัวนี้คือคันเต็ง อร่อยมาก ตัวน้ำเชื่อมข้างในเขาใส่
คุโรมิสึ
มีความหวานหอม ข้างในมันจะมีผลไม้เนี่ยอันนี้ก็คือลูกพีชส้มเชอรี่นะครับ ความเปรี้ยวของผลไม้มันตัดความหวานได้ดีทำให้แบบสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะทุกคน หมดแล้วจ้า เราจะพาไปเดินเที่ยวแถวนี้ ออกจากร้านนี้ก่อน บาย เราจะไปย่านที่เขาเรียกว่าอะมะซาเกะนั่นเอง ไหนๆก็ว่ากันด้วยเรื่องของเหล้าหวานละอามาซาเกะเนี่ยนะ มันไม่ใช่เหล้านะ แต่มันเป็นเครื่องดื่มที่ทำมาจากข้าวนั่นเอง ทานได้ทุกเพศทุกวัย ข้อดีของมันก็คือทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะ เรากำลังหาร้านที่มีเครื่องดื่มนี้ เรามาย่านนี้เราก็ต้องมากินอามาซาเกะเหล้าหวานเพื่อสร้างความอบอุ่นร่างกายกันหน่อย เพราะว่าวันนี้อากาศเย็น หาชื่อร้านมานานชื่อร้านว่าโทฟูโนะฟุทาบะ เราก็เดินไปเดินมาหาก็หาไม่เจอ อากาศดีมาก แต่ช่วงนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะละเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามมีค่ะ ขนมที่เป็นรูปปลานะ คนต่อแถวเยอะมาก แสดงว่ามันต้องขายดีแน่เลย ตรงข้ามเรานี่ นี่ร้านนี้นะ โอ้โห คนต่อแถวเยอะมากหาไม่เจอ สงสัยเราต้องเปิด Google Map แป๊บ เฮ้ย ร้านนี้นี่นา โอ้ย ทุกคนนึกว่ามันจะไกลแค่ไหนที่แท้ก็ติดถนนนี่เอง เดี๋ยวนะ
และนี่ก็คือร้านฟุทาบะนะครับ ร้านเก่าแก่ที่ขายอามาซาเกะหรือเหล้าหวานนั่นเอง
นี่จ้า อามาซาเกะที่เราบอก ร้อนๆเลยจากหม้อนี้ จะนั่งทานหน้าร้านคนนี้แหละ ร้านเนี่ยไม่ได้จะมีแค่อันนี้ขายนะ มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเต้าหู้ขายเยอะแยะเลย ร้อน ดูก่อน เพื่อผิวพรรณที่สวยงามเปล่งปลั่ง
เหล้าหวานที่นี่นะครับทำสดใหม่ทุกวันจากการหมักของมอลต์และก็ข้าว
เนื่องจากตั้งใจมากินซอฟต์ครีมก็ไม่ได้กิน เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาว แก้วนี้จะ200 เยนเท่านั้น เรากำลังไปศาลเจ้าซุยเทงกูกัน
ระหว่างทางที่กำลังเดินไปศาลเจ้า นี่คือหอนาฬิกาอีกอันหนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหอนาฬิกาอันแรกที่ได้แนะนำไปนะ หอนาฬิกานี้จะพูดถึงเรื่องราวในสมัยเอโดะวิถีชีวิตของคนในย่าน Ningyocho นี้นะครับ และข้างๆนี้นะครับก็เป็นร้านขายนิงเงียวยากิ และ Ningyocho นะครับเป็นสถานที่จุดกำเนิดของขนมนี้ มีไส้ถั่วแดงและแบบที่ไม่มีไส้ด้วย เป็นขนมที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เราจะไปก็คือที่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับศาลเจ้า อะไรนะ <laughs> ศาลเจ้าตุยเทงกึ ไปกัน เราจะขึ้นไปที่ศาลเจ้าซุยเทงกุกันนะครับ ซึ่งศาลเจ้าเนี้ย คนที่นิยมมาก็คือคนที่จะแบบ ตั้งท้องมาขอพรเพื่อ ขอให้คลอดลูกง่ายหรือว่าถ้าครอบครัวไหนที่ มีลูกยากเนี่ย ก็มาขอพรที่นี่กัน
สำหรับใครที่อยากคลอดลูกง่ายนะครับ ก็มาลูบได้ที่รูปปั้น สุนัขสองแม่ลูกนี้ได้นะครับ เป็นความเชื่อของเขาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วย บ๊ายบาย ท้ายคลิปมีเฉลยว่าเราไปกินตามรอยซีรีส์เรื่องอะไร เราพาทุกคนไปตามรอยกินซีรีส์เรื่องนี้ฮันทาโร่อยู่ในตอนที่1เฉลยแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย